สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ออฟ
สวัสดีครับน้องนิวท่านผู้ชมครับวันนี้เราสองคนนะครับเดินทางที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับอยู่ที่อำเภอพระประแดง
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะลงพื้นที่ในการที่ท่องเที่ยว เชิงต้องบอกว่าเป็นเชิงชุมชน แล้วก็
มีนิเวศด้วย
นิเวศด้วยเพราะว่าพื้นที่แห่งนี้นะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครเนี่ยแค่เพียงแม่น้ำเจ้าพระยากั้นแค่นั้นเอง
ใช่
แต่ว่ามีลักษณะของภูมิประเทศที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วเลยทีเดียว
ใช่ใช่ ใช่ที่เขาเรียกกันว่ากระเพาะหมูที่นี่แหละครับแล้วก็จุดที่เรามายืนอยู่นะครับจุดตรงนี้เนี่ยพอข้ามไปหน่อยนึงนะฮะด้านหลังเราเนี่ยคือคลองลัดโพครับเราจะเข้าสู่ชุมชนแห่งนี้นะครับคือชุมชนกระเพาะหมูหรือว่า
อืม ค่ะ ชุมชนบางกระเจ้าค่ะ
ชุมชนบางกระเจ้า นะครับซึ่งในวันนี้นะครับชุมชนแห่งนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรในเรื่องอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวต้องมาติดตามชมกับเรานะครับตอนนี้รู้สึก นัด อะไรนะมัคคุเทศก์เอาไว้
ใช่มัคคุเทศก์ท้องถิ่นด้วย
นะ ใช่เดี๋ยวแกจะรอนะครับไปรีบไปดีกว่าครับไปครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับผมอยู่กับลุงกุลนะครับผู้ที่ถือได้ว่ามาที่นี่นะครับถ้าจะมาท่องเที่ยวนะครับมาถามลุงกุลก่อนได้เลยนะครับนะครับสวัสดีลุงกุลก่อนครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับยินดีต้อนรับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นถามลุงกุลก่อนเลยนะฮะว่า ในพื้นที่ตรงนี้เล่าคร่าวๆแล้วกันนะครับว่า
อืม ครับ
ค่ะ
เขามีความเป็นมายังไงกับชุมชนตรงนี้ครับ
อ๋อพื้นนี่เอ่อพื้นที่ที่นี้เอ่อ เดิมทีเราเรียกว่าคุ้งบางกะเจ้านะก็ยังไม่ค่อยเป็นที่อ่าคุ้นเคยกับอ่า
ครับ
ประประชาชนทั่วๆไปสักเท่าไหร่นะก็เริ่มมามีตลาดน้ำบางน้ำผึ้งหรืออะไรเนี่ย
อืม
อ่าตลาดน้ำเริ่มติดก็เป็นที่สนใจของอ่าประชาชนทั่วๆไปก็หลั่งไหลเข้ามาเที่ยวโดยเฉพาะพวกนักจักรยานก็พอมา
อืม
อืม
ขี่แล้วก็จะติดอกติดใจว่าเออเป็นพื้นที่ ซึ่งใกล้กรุงเทพแล้วก็มีทางจักรยานขี่ได้ร่มเงาแล้วก็อ่าอ่าได้ ได้บรรยากาศที่ดีเหมือนต่างจังหวัดไกลๆคือไม่ต้องไปทางต่างจังหวัดไกลๆเพียงข้ามเรือข้ามแม่น้ำมาก็
ครับ อื ม
สามารถที่จะมา อ่าสัมผัสธรรมชาติในนี้ได้
ทำไมเรียกว่ากระเพาะหมูครับ
อ้าวกระเพาะ
นะใช่ไหม
<laughs> ใช่
เอ่อ
นะครับ
กระเพาะหมูนี่เป็นชื่อกลางๆอ่าในในพื้นที่เนี่ยในพื้นที่กระเพาะหมูเนี่ยประกอบด้วยหกตำบล
ครับ
แต่ก่อนนี้เราเรียกคุ้งบางกะเจ้า
อืม
บางกะเจ้านี่ก็เป็นหนึ่งในหกตำบล
ครับ
นี่ตำบลอื่นเขาก็คอมเมนต์ว่าเอ๊ะทำไมไม่มีชื่อตำบลเขาอย่าง
อืม
ค่ะ
บางยอหรือบางน้ำผึ้งหรือบางเออนะก็เราคณะกรรมการที่เป็นตัวแทนแต่ละตำบลก็เลยหาชื่อกลางขึ้นมาว่ากระเพาะหมูมาจากรูปพรรณสันฐานซึ่งดูจาก
อ๋อครับ ครับ
รูปถ่ายดาวเทียมแล้วมันเหมือนรูปกระเพาะหมู
อ๋อ ที่
นะ
อ๋อ
อยู่เป็นแผนที่เนาะเป็นคุ้งแบบนี้
ครับ ครับที่อยู่ในแผนที่ครับครับ
พี่ออฟไม่เพียงเท่านั้นนะ เห็นเขาบอกว่าที่จริงที่บ้านลุงกุลเนี่ยก็จะถือว่าเป็นคล้ายๆเหมือนศูนย์
อืม
information เป็นใครที่ว่าเป็นจุดรวมพลของนักจักรยานเนี่ยมาที่นี่ก่อน
อ่าใช่ครับ ครับ
ว่าเราจะวางแผนไปเดินทางไปที่ไหนจุดไหนบ้าง
อืม
อย่างวันนี้เนี่ยอยู่กับพี่ออฟมาค่ะลุงกุล
ครับ
มีสถานที่ตรงไหนที่จะแบบแนะนำพวกเราให้ไปปั่นจักรยานกันบ้างอะคะ
อ๋อ ในในในนี้สถานที่ท่องเที่ยวอย่างอย่างที่ว่าเรามีตัวแทนแต่ละตำบลเนี่ยแล้วก็แต่ละแขนงอย่างลุงก็อ่าท่องเที่ยวจักรยานลุงก็วางเส้นทางจักรยานให้สามเส้นแล้วอย่าง
ค่ะ อืม
อืม
แต่ละตำบลเนี่ยก็จะมีสวนป่าชุมชนอ่าซึ่ง
อืม
ซึ่งมีธรรมชาติหลากหลายนะอย่างวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาไปที่สวนป่าชุมชนบางน้ำผึ้งแล้วไปเที่ยวทางมรกตกัน
อ
แล้วก็ไปที่หืมู่บ้านโอท็อปอะไรนี้ก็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 ได้ครับมันอยู่ใกล้กันครับ
ม อืมครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีฟาร์มเห็ดมีสวนศรีนครเขื่อนขันนะถ้ามาเสาร์อาทิตย์ก็จะมีพิพิธภัณฑ์ปลากัดก็เปิดนะพอ
อืม อืม
ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะก็เรียนรู้ด้วยได้ท่องเที่ยวด้วย
อืม คือต้อง ต้องเรียนท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าที่นี่
ครับ
โดยปกติเนี่ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะคึกคัก
อ่า
ใช่
นะครับ เพราะถือว่าเป็นวันหยุดนะฮะ แล้วก็จะมีกิจกรรมเยอะ แต่ถ้ามาวันธรรมดาก็ได้
ครับ
แต่ติดต่อล่วงหน้ามาก่อน
อ่าใช่ใช่ใช่ครับครับ
นะครับติดต่อล่วงหน้ามาก่อนแต่เมื่อกี้ดิวบอกว่าปั่นใช่ไหม
ครับครับ ครับ
ใช่เพราะ
ไม่เข็ดใช่ไหม
ยังไม่เข็ดยังต้องปั่นอีก
ครับ
<laughs> นะ
ใช่
แล้วก็บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะวันนี้เราจะไปปั่นที่ไหนจริงบ้านลุงกุลเนี่ยเขามีบริการให้เช่าจักรยานด้วย
เออ เออเออ อ่าใช่
เดี๋ยว
พี่อ๊อฟ
ใช่ครับ
ถามเดี๋ยวก่อนผมถามคุณก่อนว่าเส้นทางสามเส้นทางเนี่ย
เออได้ได้ได้
ครับ
ระยะทางในการปั่นนี่สักเท่าไหร่ยังไง
ก็เราเราก็วางไว้ตั้งแต่ยากไปหาง่ายอะนะก็
อืม
ยากก็คือรอบกระเพาะหมูที่ซ่งทางเนี่ยจะใกล้ชิดกับแม่น้ำเจ้าพระยาที่สุดแล้วก็จะเป็นทาง
อืมึ
อืม
ออฟโรดเป็นทาง single track อะไรที่นักจักรยานเขาเรียกกันนะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ครับ
คือเป็นทางวิบากอะพูดง่ายๆ
ครับ
ก็รอบเกาะก็ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กิโลประมาณนั้นนะ
อืม
ส่วนเส้นที่สองนี่ก็ประมาณ สิบเจ็ด กิโลรถยนต์สามารถติดตามได้
ครับ
อืม
นะ
อ๋อ
ส่วนเส้นที่สามก็คือพวกนักปั่นจักรยานอาจจะมือใหม่หรือมีเวลาน้อยก็เราก็จะมุ่งเน้นไปที่จากตลาดน้ำไปที่สวนศรีนครเขื่อนขัน
อ๋อ
ขี่ไปเที่ยวชมสวนศรีแล้วก็กลับมาที่ตลาดน้ำก็ประมาณหกกิโลไปกลับ
อืม นี่ครับเป็น
คือจริงๆ
เส้นแรกผมสนใจมากครับ
อืม
แต่ว่า
แต่ขอเลือกเส้นสุดท้าย
เยอะ
<laughs> คงไม่ต้องถามว่าเราจะเป็นเส้นไหน
ไม่ ไม่ไม่อย่างอย่างวันนี้ถ้าให้ให้ลุงพาไปแล้ว
ครับครับ ครับ
ค่ะ
เสนอเสนอสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยสามเส้นทางเนี่ยลุงก็สามารถที่จะเอา mix มา mix กันได้นะอ่า
อ่า
อ๋อนี่ไงนี่ไง
นะปนอ่าแล้วอ่าแล้วก็ไปเที่ยวบอกว่าอ่าสวนป่าชุมชนไปเที่ยวอ่าทางมรกตไปเที่ยวหมู่บ้านโอท็อปไปเที่ยวฟาร์มเห็ดอันนี้
พิเศษ
โอ
คือสามทาง้เนี่ยมันจะ mix กันอยู่ในนี้ได้นะแ
อื ม
แม่นะคะ
ต่แต่ว่า อันนี้ต้องต้องแบบให้ไกด์ท้องถิ่นพาไปนะอ่าอย่างลุงก็โอเคถ้าถ้าน้องๆมาแล้วต้องการอย่างนี้เนี่ยลุงก็ยินดีที่จะพาไป
อ่า อ่ะอันดับแรกก่อนเล่ยถามก่อนว่าการให้บริการที่นี่
นี
ครับ
เช่าอะไรยังไงครับราคาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ จักรยานก็ทั่วๆไปในเกาะนี่ก็คุณคุณเช่าหนึ่งต่อทริปมันก็ร้อยบาทคุณขี่จนเรียกว่า
อืม
อ๋อ
คุณเบื่อแล้วก็เอามาคืน
เช้าจรดเย็นว่างั้นเถอะ
ครับ อ่าถ้าคุณจะขี่เช้าจดเย็นก็ได้
ถ้ามีแรงปั่นนะ
ถ้ามีแรงปั่น
ถ้ามีแรงปั่นใช่ใช่ครับโอเค
<laughs> เอาเดี๋ยวไป
อืมอืม
เลือกดูของคุณลุงแล้วกันนะสักสองคันนะครับ
นะครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ทางด้านไหนคุณลุง
ลุยค่ะ
ครับครับอยู่ด้านหลังนี่ครับเชิญ
ตรงนู้นนะไปไปครับ
ค่ะ
เราถึงทางมรกตแล้วนะ
ทางมรกตใช่ไหมคะตรงนี้อ่า
คือทางที่เขาทาสีเขียวเรียบคลองบางน้ำผึ้งนี่แหละนะ
งั้นเดี๋ยวเราจอดคุยกันตรงนี้สักนิดนึงดีกว่าค่ะคุณลุงโอเค
ได้
อืบอ้าว
อันนี้คือคลองบางน้ำผึ้ง
อ้าวจอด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 
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมคุณลุงคือคลองบางน้ำผึ้ง
อ่า อ่าเป็นเป็นในที่มาของชื่อตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะ
อ๋อแล้วที่เราผ่านมาจุดตรงนี้ครับคุณลุงเรา
อ่า
เราเราเรียกว่าอะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่ง
อ๋ออันนี้ก็คือตำบลบางน้ำผึ้งไงนะสวนป่าบางน้ำผึ้งเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าอยู่ด้านใน
ครับ อ๋อไออันนี้คือเราถึงทางเข้าป่าชุมชนด้วย
อ่า อ่าด้วยป่าชุมชนด้วยแล้วก็ทางมรกตด้วย
อืม
ทางมรกตนี่อ่าจุดประสงค์ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันจะครึ่งหนึ่งของนี่นะ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเหมือนเนี่ยเนี่ยเหมือนเนี่ยครึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งเนี่ยนะ
เล็กๆเป็นเล็กๆใช่ไหมคะ
อ๋อ
แล้วที่เขาขยายใหญ่เนี่ยก็เพื่อรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวตลาดน้ำเข้ามาอ่าชมคลองบางน้ำผึ้ง สมัยก่อนนี้ต้องเดินไง
อืม ค่ะ
ทีนี้มันเดินเมื่อไกลเหมือนกันเป็นกิโลนะเ
อ๋อ
อืม
ครับ
พราะนั้นเราก็ทำทางขยายขึ้นแล้วก็ทาสีเขียว แล้วก็เรียกว่าทางมรกตนะ
อืม แล้วทีนี้ป่าชุมชนนี่ครับเราใช้ประโยชน์ยังไงจากป่าชุมชนบ้างครับคุณลุง
อ๋อ
ป่าชุมชนนี่ก็คือจุดประสงค์หลักก็คือให้เป็นปอดของคนกรุงเทพ ที่ไหนมี
อืม
อ๋อ
ต้นไม้มากก็คือแหล่งผลิตออกซิเจนนะก็ชาวบ้านที่นี่ก็ดีไปด้วยแล้วทางกรุงเทพก็ได้อานิสงส์จากพื้นที่ในนี้ด้วยค
อืม
อ๋
ือ
อืม
ป่าชุมชนเนี่ยทั้งหกตำบลเนี่ยจะมีทุกตำบลนะ
อ
ค่ะ
อืม
คือพยายามสร้างสีเขียวขึ้นนะพูดง่ายๆนะ
อืม
เมื่อที่ไหนมันมีต้นไม้มากๆมันก็เป็นแหล่งผลิตออกซิเจนอย่างดี
อืม
นะ
คือในเรื่องของการปลูกป่าชุมชนเนี่ยเราปลูกทั้งทั้งไม้ยืนต้นทั้งไม้ที่ใช้ประโยชน์ได้ด้วยทั้งหมดเลย
อ่าใช่ใช่ ใช่ ใช่ คือไม้พื้นถิ่นคือหรือไม้ป่าชายเลนเราปลูกหมด
ครับ
อืม
ใบอย่าง แสมใบเล็กใบใหญ่หรือว่าโกงกลางอะไรเนี่ยเรามีหมดนะแม้กระทั่งตะเคียนทองเราก็ปลูกหรือ
อืม ค่ะ
อืม
ต้นไหนที่ที่มันเข้ากับพื้นที่เราปลูกได้เราปลูกหมดนะ
อื
เดี๋ยวเข้าไปดู
ม
แล้ว ที่นี่คือตำบลบางน้ำผึ้งอ่า อ่าด้านด้านขวามือของผมขึ้นไปก็คือตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะ
อ๋อตลาดน้ำอยู่ทางนู้น
ด้าน
อ่า
ละ
นู้น
อ่า
นะฮะ
แล้ว ชื่อมาของตำบลบางน้ำผึ้งมันก็มีตำนานอยู่นะ
ฮะ
ยังไงคะลุง
ว่า อ่าริมคลองบางน้ำผึ้งเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีสิ่งปลูกก่อสร้างเงี้ยต้นไม้ใหญ่ๆเงี้ยจะมีรังผึ้ง ต้นหนึ่งไม่
อืม
อ๋อ
ต่ำกว่าสองสามรังนะ อ่าแต่ปัจจุบันนี้สิ่งแวดล้อมมันเริ่มเสียผึ้งมันก็หนีอ่าหนีหายไปทำที่มันเงียบสงบขึ้น
ไปมาแล้ว
อืม
แต่ยังมีอยู่รังหนึ่งนะอ่าซึ่งซึ่งเป็นสัญลักษณ์ว่าอ่ามันมีจริงลุงไม่ได้โม้
ฮะ
เป็นที่มาของบางน้ำผึ้งเลย
อ่าใช่บางอ่าเป็นที่มาของชื่อ
อยู่ตรงนี้หรืออยู่ทางนี้ครับ
อยู่อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงสวนป่าเนี่ยนะ
โอ้
เอา
อ่าเราอยากไปดูไหมล่ะอีกสัก
อยากค่ะ
ไปเลยครับไปเลยอ่า
นิดเดียวครับ
ได้เลย
ไปเลยครับ ไปไป
อ่า จุดแรกนะคะ บ้านทูบ เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนดีกว่า ปึ๊บ อ่า จุดแรกของเราในวันนี้ค่ะ คุณลุงตรงนี้
นะ
เรียกว่าจุดอะไรคะ
คือ อ่าบ้านธูปหอมสมุนไพรนะ
โอ
อ่าใช่
้
เป็นธูปไล่ยุงแล้วก็
ค่ะ
ธูปไหว้พระก็มีอ่าที่นี่ก็จะเป็นวิสาหกิจชุมชนนะ
อืม อืม
นอกจากทำธูปหอมเอ่อธูปสมุนไพรแล้วยังมีกิจกรรมอื่นๆที่นี่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ก็เช่นทำผ้ามัดย้อมเย็นนะ
อืม ค่ะ
อ่าคุกกิ้งอาหารไทย
อืม
นะแล้วก็สอนการปั้นธูป
อืม
อ่า
คือจริงๆแล้วที่นี่เนี่ยเขาก็ทำเป็นเขาเรียกลักษณะของอาชีพอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเกิดที่จะเรียนอยากที่จะเรียนรู้ในเรื่องของวิธีขั้นตอนการทำต่างๆเนี่ยก็คือ
อ่าใช่ใช่ใช่ อืมอ่า
โทรละลุหน้านิดนึง
อ่าใช่ใช่ใช่คือคิวเขายาวเหมือนกันนะ <laughs> คือ
อืม <laughs> กำลังบูมเลยที่นี่จริง
อ่าใช่ใช่ นอกจากที่ลุงพูดมาก็ยังมีการตัดพวงมโหตรนะอ่าสอนศิลปะ
ๆอืม
หัตถกรรมด้านอื่นก็มีครับ
โอ้ยนะคะ ฟังอย่างนี้แล้วพี่ออฟน่าสนใจเนาะ
หลายหลายหลายอย่างนะพูดไปก่อน
ค่ะ
จ้ะ
กำลังเหนื่อยเลย <laughs> หายใจไม่ทัน
<laughs>
คุณลุงคะระยะทางจากตอนแรกที่เริ่มจากบ้านคุณลุงจนมาถึงตรงนี้เนี่ยประมาณกี่กิโลได้คะ
อ่า ก็ไม่ไม่ไม่เกินห้ากิโลก็ติ
ไม่เกินห้ากิโล ทำไมมันรู้สึกยาวนานจังเลย
อ่าใช่เพราะเพราะเอ่อเพราะเราเราแวะไอ้ที่ท่องเที่ยวมาด้วยไงอ่าคือจะชมมาอ่าใช่ใช่แต่ถ้าขี่ตรงมาเลยก็น่าจะได้สักประมาณสี่กิโลนะ
อ๋อค่อยๆชมอะไรกันมา อ๋อสี่ อืม สี่กิโลเองอะ <laughs> อ่ะคุณลุงคะเดี๋ยวยังไง
ใช่ อ่าเราเข้าไปที่บ้านอ่าเข้าไปเลยอ่าเพราะเราน่าจะดู
เราเข้าไปดูกันดีกว่าเนาะโอเค ไปเลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมน้องนิวนะฮะโดยการนำพาของน้องกุลเนี่ยนะฮะก็มาถึงบ้าน
ธูปสมุน
ทูบทูบสมุนไพรนะครับซึ่งมาเหนื่อยๆเดี๋ยวน้องนิวทานก่อนไหมฮะไอ
สมุนไพร
อ๋ออันนี้ทานไม่ได้ค่ะ <laughs> อันนี้เป็นธูปคุณพี่ออฟแหม
ทานไม่ได้ เรียกว่าไอศครีมนะฮะเราอยู่กับป้าแป๊ดนะครับสวัสดีก่อนแล้วกันสวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะน้อง่ น้องนิวสวัสดีค่ะ
ครับ
เอ้ย
ครับ จุดตรงนี้ลุงกุลบอกแล้วว่า
อ่า
เรียนรู้ได้หลายอย่าง
อ่า
อืม
ไม่ใช่เรื่องของทูตสมุนไพรนะครับ
อย่างเดียวอ่า
ยังมีเรื่องของอาหารใช่ไหมฮะป้าแป๊ดนะ
ใช่ค่ะ
อาหารแล้วก็มีอะไรนะครับ
ผ้ามัดย้อม
เอ่อทำผ้ามัดย้อม
ผ้ามัดย้อม
ทำพวงมโหตรเรียนภูมิปัญญาไทยทั้งหมดนะคะทำธูปสมุนไพร
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับพวงมะโหด
นะคะ พวงมโหตรเป็นตัดใช้กระดาษเป็นห้อยๆนะคะใช้งานมงคล
ตัดพวงกระดาษเนี่ย
เหมือนงานฝีมือใช่ไหมคะโอ
นะคะ ใช่ ใน้งานมงคลงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่นะคะ
แสดง
อืม
น้องไม่ได้เป็นเด็กต่างจังหวัด
อืม ฮะ
ต่างจังหวัดป่ะ
ต่างจังหวัดครับ
ต่างจังหวัดนะอ่าพวกมโหตรเนี่ยเวลาเขามีงานบวชหรืองานพิธีกรรมเกี่ยวกับศาสนาเนี่ยเขาจะใช้กันเออใช่
ที่ห้อยอยู่ตามงานอย่างนั้นใช่
ใช
ใช่
ไหมคะ
ถึ
่
อ๋อ
สวยๆเป็นระยะ
งว่าแล้วไม่ค่อยได้ไปงานทาง
กระดาษรู
นี่
ศาสนา
<laughs>
ผมเขาเรียกพวงมโหตร
แล้วที่นี่ก็มีจักรยานให้เช่าด้วยนะคะ
ๆนี่ท่อง
อ๋อ
ใช่
เที่ยวกันได้เต็มที่เลยทีเดียว
ใช่
ครับ
จับเป็นกลุ่มคณะแล้วแต่นะคะค่ะ
อ่ะมาถึงตรงนี้
ค่ะ
อ่ะน้องนิวเมื่อกี้สงสัยอยู่มีเรื่องอะไรถามเราอยากรู้อะไรยังไง
ใช่ คือคือเข้ามาสัมผัสแรกก็คือในส่วนของความหอมของสมุนไพรเนาะไม่ว่าจะเป็นตรงนี้เนี่ยเห็นมีหลายอย่างมากมะกรูดอ่ะเรารู้จักแต่อย่าง
เนี่ย อ่า อันอันนี้คือ
อย่างใบตรงนี้มันอะไรอะคะป้าแป๊ด
อันนี้คือเครื่องปรุงอาหารหรือเปล่าฮะ
เอา
ไม่ใช่ค่ะเครื่องปรุงธู
ไม่ใช่นะ
<laughs> เครื่องปรุงธูป
ป
อ๋อปรุงทูบ
นะ
นะคะแต่มันก็ส่วนมี
ผมนึก
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเครื่องปรุงอาหารนะคะใน
ผมผมนึก
อ๋อเป็น
ครัวเรือน
ผมนึกว่าจะทำ
สมุนไพรเนาะ
ใช่
ต้มยำนี่นะ
นะคะ
มีอะไรบ้างคะเนี่ยป้าแป๊ด
เดี๋ยวจะอธิบายให้
ครับ
หลานๆฟัง
ครับ
นะคะอันนี้คือนะคะมะกรูดบดละเอียด
<laughs>
อ๋อจาก
นะคะเนี่ย
อ๋อเป็นผง
อันนี้
ใช่เรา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 ลอกออกมานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปบดละเอียดยิบเลยเหมือนแป้งเลยดมดูสิฮะนะคะอันนี้อย่าดมเดี๋ยวเข้าจมูกนะบดละเอียด
อืม อืมโอ้ได้กินได้กินได้กิน
ค่ะ อันนี้ที่มีอยู่ในท้องถิ่นของเราทั่วไป
อืม ค่ะ
ทุกภาค
ใช่ค่ะ
ทุกภาคนะคะจะมีมะกรูดใช้ในครัวเรือนแล้วก็เป็นสมุนไพรไล่ยุงใช้ไล่แมลงได้ด้วย
อืม ครับ อื
นะคะเราเอา
อืมเออ
ม
เปลือกมาบดละเอียดเป็นส่วนผสมนะคะ
ก็ดี ค่ะ
ครับ
ต่อไป
ค่ะต่อไปทุกภาคก็มีอีกคืออันอะไรคะน้องนิว
ครับ
อันนี้หนูไม่หนูไม่ทราบ
และคุณชื่ออะไรนะคะ
ออฟครับ
พี่ออฟพี่ออฟ
ออฟ
ออฟครับ
เอา
นะคะไม่ทราบได้ไงคะ
หนูไม่ทราบ อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้ใบสะเดาค่ะ
อ
นั่นไงเนี่ยกำลังจะพูดติดอยู่ที่ปาก
๋ อ
ไม่ไม่รู้
อืมสะเดานิวได้ยินก็คือส่วนมากแถวบ้านนิวจันทบุรีเขาจะใช้ในเรื่องของการเอ่อเป็นสารฆ่าแมลงที่เป็นจากธรรมชาติ
ถูกต้องแล้วก็
อ่า
อ๋อ
ยอดอ่อนก็ไปกินกับน้ำพริกสะเดา
ไป โอ้โหจิ้ม
อ่ะใช่สะเดาน้ำปลา
นะคะ
น้ำพริกเนี่ยอร่อยมาก
หวาน
คือเราต้องใช้ใบแก่
เป็นเป็นยาถ่ายเป็นยา
อื
ไว้
นะคะ
ระบาย
แก่
ม
มันคุณสมบัติแบบที่น้องนิวว่าเนี่ยสามารถไปไล่แมลงได้เราก็เอาส่วนนี้มาผสมไม่ใช่ฆ่าแต่ไล่
อ๋อ เป็นไล่เขาไป
ให้ไป
อืม
ต้องใบแก่เขาบอกว่าใบไม้อะไรนะคะที่ถ้าที่เราไปตากแดดแล้วกรอบสามารถไล่แมลงได้ไม่สามารถฆ่ามันหรอกฆ่ามันก็เป็นแบบว่าทำลาย
อ๋อ อื
สิ่งแวดล้อมไปด้วยใช่ไหม
ม
ไล่ให้มันไปอันนี้ก็คืออันตัวนี้นะคะ
อืม
อ๋อทำมาป่น
บดละเอียดเหมือน
บด
ละเอียดเหมือนกัน
กัน
ค่ะเพื่อบดละเอียดเลยนะคะอันนี้
โทษนะนี่ละเอียดมาก
ค่ะ
เป็นเหมือนแป้งเลย
นะคุณผู้ชมนี่ฮะ
ค่ะเหมือนแป้งต้องเหมือนแป้งค่ะ
โอ้โห
อืมค่ะโอ้
อันนี้นะคะ
น่าสนใจมาก
ตะไคร้หอม ไม่ใช่ตะไคร้แกง
เป็นตะไคร้หอม
ตะไคร้หอมที่กลิ่นเนี่ยเอามาสกัดนะคะแต่เราเอามาผสมด้วย
ค่ะ
ตะไคร้หอมมีคุณสมบัติไล่ยุงและไล่แมลงนะคะ
อ่า
อื
ไล่ไล่อืม
ไม่ใช่ฆ่านะคะ
มครับ
ไล่บดละเอียดมากเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมหยิบให้อ่า
ใช่ อันนี้ทายที่อะไรคะเนี่ย
เอ๊ะ
อันนี้คือ
มันก็เป็นแป้งๆเหมือนกันเลยนะหนูก็
นิวชิมสิคะ
ขอขอดมได้ไหมคะ
เนี่ย
อย่าเข้าจมูกน้องมิว
อันนี้หนูไม่ทราบจริง
<laughs> อะไรคุณออฟ อันนี้คือไม้มะม่วงบด
ไม้มะม่วง
ๆไม้มะม่วง
อืมถ้า
ต้นมะม่วงเนี่ยนะฮะ
ใช่ต้องถามลุงต้นมะม่วงอยู่แถวบ้านเราใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่
ใช่
คือเนี่ยเปลือกมัน
เอามา เป็นส่วนผสมเหรอครับเนี่ย
ใช่เพื่อให้มันเกิดเนื้อธูปแล้วฟันสมมติไล่ยุง
อ่า
อ๋อ
ถ้าถ้าเราใช้ไม้แดงหรือไม้อะไรที่มันมันจะมี
อืม
แข็งแข็งอืมมันดี
เสี้ยนเวลาเขาปั้นนะฮะหรือเวลา
อืม
อะไรเงี้ยมันก็จะตามมือแล้วเวลาจุดมันก็จะมีกลิ่นไม้
ไม้ไหม้
ขึ้นมายางไม้ใช่อันนี้เลยต้องใช้ไม้มะม่วงบดนะฮะ
โอ้โห
ค่ะ
แล้วเป็นไม้ที่อยู่ในท้องถิ่นที่มีเยอะด้วย
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
นำมาแปรรูปเป็นการทำธูป
อื้อหือ
ใช่
สมุนไพรอืม
แม่
หลัง
ตัวที่ขาดไม่ได้คืออะไรคะ
ค่ะ
อันนี้ตัวที่ขาดไม่ได้ไม่ใช่ค่ะ
คือตะไคร้หอม
ตัวนี้แหละที่เป็น
นี่อะไรคะ พระเอก
อ่าที่ของ
อัน
อ่า
คืออะไรคะป้าแป๊บ
นี้เขาเรียกว่าจันเหนียว ยางไม้ชนิดหนึ่ง
จันเหนียว
ทำ จากต้นอะไรอะครับ
ใช่เพื่อผสมแล้วแทนที่เราจะใส่แทนที่จะ
มันเป็นแกน
อ๋
ใส่กาวมันให้เหนียวมัน
อ๋อ
อ
ก็ทำให้เหนียวนะคะเนี่ยนะ
อ๋อมันเป็นตัวสำเหมือนตัวผสานเนาะตัวผสานนี่แต่เหนียวเหนียวจริงๆเหนียวจริงๆนี่เหนียวอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ไปทำให้เหนียวนะคะ นะคะทำให้ติดกันนะคะแต่ถ้าเราไปใส่กาวลาเท็กซ์ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปหมดเลยมันก็เป็นการผสมเคมีลงไปใช่ไหมฮะ
มัน มันมาจากอะไรครับไอ้ตัว
อืม
เป็นเป็นยางไม้ของภาคใต้นะคะ
เนี้ยครับ อ๋
อยู่ภาคใต้
ค่ะเขา
อ
จันเหนียว
เอาเอาเอาเปลือกหรือยางมันที่เกาะนะมาบดละเอียดนะคะให้เป็นจันเหนียวคือ
อืม
โอ้โ
แทนกาว
แพงนะ
ห
นะคะ
แพงแพง
โอ
นะอย่าให้เข้าจมูกเดี๋ยวไปติดจมูกนะ
้
ครับ
เดี๋ยวจมูกเหนียวนะ
จ้ะจ้ะ ต่อไปในครัวเรือนเราอีกนะคะถ้าเราอยากใส่สีแบบนี้เราก็ใส่ขมิ้นลงไป
<laughs> อ่าค่ะ อ่า
อ๋
นะคะ
สีเหลืองในสีเหลืองๆนะ
ใช่
อ
คะ
อยากให้ยุงกลัวอีกอบเชยยุงก็กลัวนะคะกลิ่นของมัน
อื
อ
นะคะเราก็ใส่
ม
ืม
ลงไปแล้วแต่ที่บ้านจะมีอะไรก็ได้ไม่จำเป็นท้องถิ่นตัวมีหางไหลมีใบพริกใบโหระพา
อืม
หรืออะไรก็ได้ในชุมชนของตัวเองไม่จำเป็นต้องเหมือนเขาเอามาดัดแปลงไล่ยุงได้ไล่แมลงได้ค่ะ
มาทำได้ด้วยเหรอครับ
เสร็จแล้วเราก็ทุกอย่างเราก็มาคลุกเคล้ากันนะคะใส่น้ำเป็นตัวประสานมันก็จะได้มาเป็นอย่างนี้
อืม โอ
นะคะ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาต้เอานะกล้องดูหน่อยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ
โห
มันจะเหนียวมาก
เอาไป
มันเหนียวเหนียวเพราะจันเหนียวนั่นเอง
นี่
ใช่เหนียวพระจันทร์เหนียวทุกอย่างนะคะมันก็จะเนี่ยมันก็จะทุกอย่างมาใส่น้ำแล้วก็ใส่จันเหนียวตามอัตราส่วนที่เรากำหนด
อืม จริงๆนันยูบอกเลยนะคะว่า
อืม
ส่วนผสมทุกอย่างมันไม่เป็นพิษเลยมันคือสมุนไพรมันคือ
อืม
อืม
น้ำมันคืออะไรมันไม่มีกาวลาเท็กซ์ไม่มีส่วนผสมของ
นะคะ
สารเคมีแล้วมันหอมด้วย
ขมิ้นขมิ้น
เออมัน
อื
นะคะนะคะ
หอมด้วยนะคุณผู้ชม
ม
น่าสนใจมาก
ค่ะ ทีนี้
อืม
การทำของเราเราไม่
ครับ
ค่ะ
ได้ผลิตที่นี่เราผสมแบบนี้นะคะ
ส่งให้ชาวบ้าน
ค่ะ
ไปให้ชาวบ้านปั้นให้เรา
กระจายรายได้
นะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ส่งแกนส่งแกนในเนี่ยเอาไปให้เขา
อ๋อนี่คือแกนในของเขา
ใช่ตัวเชื่อมเดี๋ยวจะบอกทีว่าทำยังไงนะ
อ่า ตัวตัวตัวจะเหนียว
อ่าโอเคค่ะ
คะ
อืม
ชาวบ้านปั้นเสร็จแล้วก็มัดมาส่งเราแบบนี้ร้อยละยี่สิบบาท
อ๋อ
นับเป็นร้อย
อื
นะคะ
แสดงว่าป้าแป๊ดนี่ไม่รวยคนเดียวละ
ม
ไม่ไม่ใช่ไม่รวยขี้เกียจ
<laughs>
ไม่ชอบขี้เกียจส่งไปเขามัดมาส่งให้เราแบบนี้
ไม่
แต่แต่มันก็ดีนะครับ
อย่างนี้ขึ้นมา
คือว่าแทนที่จะอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ
เออใช่
เขาก็มีอะไรทำ
ทำเมื่อไหร่
อืม
ใช่
ก็ได้
ใช่คือตัวเองว่างปุ๊บ
ใช่ อ่าหยิบมาทำมาปั้น
นั่งทีนั่งทำนู่น
สัก
นะอ่า
ทำนี่
สักว่าเบื่อแล้วก็นอนแล้วตื่นขึ้นมาใหม่ไม่ใช่มาอยู่ตรงนี้เขาเซ็ง
ใช่ ใช่ อืมใช่
อืมใช่ใช่ใช่
นะคะเกิดทำงานบ้านดูแลลูกไปด้วยก็นั่งปั้นไปด้วยนะคะ
อืม
ลองปั้นไหมคะคุณอ๊อฟคุณนิวเอาป้าจะ
อ่าเอาครับ
ลองหน่อย
สอนอ่า
มา
นะคะ
ลองค่ะเพียงแต่รูดลงไป
ปั๊บ
นะเอาหยับหยับจับขึ้นมาเลยค่ะไม่ต้อง
จับเลยนะฮะ
จึ๊บ
กลัวเปิดเป็นสมุนไพรล้างมือได้รูดขึ้นรูด
รูด
พอกผิว
ลงก็ได้
เลยนะฮะ
ด้วยพอกผิว
ใช่ใช่ นั่นแหละค่ะรูดลงไป รูดแรงๆเดี๋ยวเราก็บิดนะฮะ
ดูทำไมของนิวแลดูจะ <laughs> เดี๋ยวจะดูจะแบบ
จนจนมันเกือบเกือบเสมออ่า
นั่นแหละค่ะถูกแล้วคุณนิว แล้วก็จับสองนิ้วนะคะชี้กระโป้งบีบลงไปแล้วก็หมุนเหมือนสว่านนะคะโอ้นั่นแหละเนี่ยโอ้สวยแล้วคุณน้องนิวลูกเห็นไหมเออนะ
นะ นี่ฮะ
ยากไหม
เอ้ยโอเคนะคะ
คนทำมาปลึดเดียวนะคะ
นะ เนี่ยพอทำบ่อยๆเข้าแล้วมันก็จะเสมอ
แต่มันจะเป็นปุ่มๆ <laughs> เป็นตุ่มอยู่ข้างบน
ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะ
อ่า
นะคะ
<laughs> เออพอได้พอได้พอได้
อ่าอ่าอ่า
นะคะ
เอ
เออแต่มันไวขึ้น
อันนี้เรา
อ
จริงๆนะคะเนี่ยมันไวมากเลย
อ่าอ่าลองอีกค่ะลองอีกค่ะ
นะนะดูนะคะ
นะคะ เนี่ยเราพลอกไปนะแล้วรูด
ต้องลองอีกครั้งเดี๋ยวเขาจะหาว่าฟุกนะคะเมื่อกี้ที่ทำได้
ค่ะ
ครับผมครับก็ต้องขอบคุณป้าแป๊ดมากนะฮะที่มาร่วมให้ความรู้ในวันนี้นะฮะเดี๋ยวขอทำเล่นอีกสักแป๊บหนึ่ง
จ้ะ
ค่ะ
ขอบคุณป้าแป๊ดก่อนนะครับ
ขอบคุณนะ
ค่ะ
ป้าแป๊ด
คะ
ขอบคุณค่ะ
มากนะครับอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามา
ขอบคุณ
เดี๋ยวขอทำเล่นอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปจุดอื่นต่อนะ
พัน
จ้ะ
คุณขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคุณนะอ่าเอา
อ่าได้ใช่ใช่เชิญเชิญตาม
อะไรค่ะ
เลยสามารถ
สบายครับ
อ่า
แม่ท่านผู้ชมครับเสียดายจริงๆนะครับที่วันนี้เวลามีน้อยนะครับ ในตอนต่อไปครับเรายังคงอยู่ที่บ้านคุ้งบางกะเจ้านะครับหรือว่าชุมชนกระเพาะหมูแห่งนี้นะครับของจังหวัดสมุทรปราการครับ ซึ่งแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ตรงนี้นะครับยังมีอีกหลายจุดนะครับซึ่งน่าเรียนรู้แล้วก็น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ ซึ่งแน่นอนว่าสัปดาห์หน้าครับ เจอกันครับ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะครับผมกับน้องนิวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับตอนหน้านะครับสวัสดีครับ